อ่ะ
อ่ะ
เก่งกับน้ำเป็นยังไงบ้างกับการมาเดินพรมวันนี้
ตื่นตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเป็นเป็น Nine Entertain เป็นงานที่ใหญ่มากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ปิงก็ตื่นเต้นมากๆครับรู้สึกว่างานประกาศรางวัลของ Nine Entertain เป็นงานที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็เราแบบว่าเฝ้ารอมานานเหมือนกันเพราะว่าแล้ววันนี้ได้มาเดินคู่กันด้วยก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามันเป็น moment อีก moment หนึ่งในชีวิตที่ก็ประทับใจครับ
วันนี้เสียงที่เราสองคนดังเป็นพิเศษเนี่ยตั้งแต่เคยเดินพรมเดินพรมมา
ครับ ก็มีพี่ๆมาให้กำลังใจด้วยครับ ใช่ก็ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจกัน
อาจจะเป็นกระแสที่เขาเห็น teaser ของเราปล่อยมาแล้ว
ครับ
เออ เขมจิราต้องรอดเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ปิงก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ว่ากระแสตอบรับออกมาดีมากๆเนาะก็ตัว pilot ของพวกเราออกมาก็ เรียกได้ว่ามีทั้งแฟนๆนิยายแล้วก็แฟนๆที่ติดตามพวกเราเก่งน้ำปิงนะครับแบบส่งกำลังใจแล้วก็วันนี้มาที่งานของ Nine Entertain ด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือแรง
ครับ
support เยอะมากจริงๆเนาะแบบว่า สี่วันที่ปล่อยออกมาก็คือได้ไปแล้วแล้วล้านวิวซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของพวกเรามากๆ
ครับ เกินความคาดหมายมากๆครับ
เป็นยังไงครับพอแบบว่ากระแสตอบรับมันดีขนาดนี้เรารู้สึกกดดันไหมกับ
ครับ
สิ่งที่คนเฝ้ารอสำหรับผลงานของเราสองค่น
เอ อ ถามว่ากดดันไหมก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรากดดันเพราะว่าเอ่อเราทั้งตัวเราแล้วก็พี่ๆก็มีความคาดหวังแล้วก็พี่ๆทีมงานทำงานกันหนักมากใช่ครับ ก็อยากให้ผลงานนี้ออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็พวกเราก็ทุ่มเทมากๆ ไม่ใช่แค่เก่งน้ำปิงทั้งทีมงาน ทั้งพี่เติ้ลทั้งเฟิร์สก็ทำงานกันหนักมากๆครับแล้วก็ พี่กรีนด้วยได้ได้พี่กรีนมาแสดงด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับใช่
สำหรับบทบาทของเราเป็นไงครับมันรู้สึกจะ challenge ความสามารถบ้างไหมเพราะเป็นหมอรับมาเป็นหมอหมอผีที่แบบว่าก็มีความสามารถเก่งกล้าพอสมควร
ครับ ครับ เอาจริงๆมันมันไกลตัวผมมากๆเพราะว่าเอ่อ
ไปตัว
ด้วยความที่ผมเรียนครูมา
อ่า
คำว่าครูมันอาจจะเหมือนกันแต่แต่บริบทมันไม่เหมือนกันครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ที่รู้สึกว่ามัน relate กับกับการการทำงานได้ก็คือทางภาคเหนือก็จะมีความเชื่อในเรื่องของของไสยศาสตร์ในเรื่องของความเชื่อแบบนี้อยู่เหมือนกัน เราก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับ
น้ำเป็นยังไงบ้างกับบทนี้ที่แบบ
ตัวเขมจิราเนาะก็รู้สึกว่า
เอาตัวเขมจิราเนี่ย
มันมีทั้งความยากแล้วก็ความท้าทายสำหรับเรามากๆเพราะว่าตัวละครของน้องเองค่อนข้างที่จะแบบผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องราวในชีวิตปกติแต่มันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ต้องเจอกับวิญญาณหรือว่าเจอเรื่องเรื่องของคำสาปซึ่งมันทำให้ตัวละครเนี้ย
ครับ
complex มากๆแล้วก็ต้องทำการบ้านเยอะมากๆครับ
แต่เราก็สอบผ่านแบบทั้งนักแสดงทั้งอ่า
เออใช่
production ต่างๆที่แฟนๆบอกว่าติ๊กถูกเรารู้สึกไงบ้าง
อ่า ก็ดีใจมากๆครับจริงๆต้องให้เครดิตเนาะพวกเราทุกคนที่เป็นนักแสดงแล้วก็รวมถึงทีมงานเบื้องหลังที่ตั้งใจมากๆเลยเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่มีส่วนเดียวคือนักแสดงแต่ว่ามันมีหลายๆองค์ประกอบมีทั้ง ซี จี มีทั้ง sound ที่ใส่เข้ามาบิวหรือว่าเรื่องของตัวบทเอง acting coach เองซึ่งเรารู้สึกว่าทุกฝ่ายทำงานอย่างหนักมากเพื่อที่ให้ผลงานซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยออกมาแบบดีแล้วก็คุ้มค่าต่อเวลาของคนดูที่จะมาดูซีรีส์เรื่องนี้ครับ
เขาเรียกว่าพ่อครูเร้าใจมากแฟนๆเป็นไงเห็นทวิต
ครับ
คุณพ่อครูเร้าใจมาก
เออพ่อครูยังไงฮะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆครับ เพราะว่าถ่าย TikTok ก็คือมีแต่พี่ๆแบบตัดคลิปดีๆมาทั้งนั้นเลย แล้วก็ ก็อ่าได้อ่าน feedback ทั้งทุกอย่างเลยก็จะนำ feedback ที่ที่ได้อะไปไปปรับแน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้เพิ่งเพิ่งจะเป็น pilot ครับ อาจจะต้องแบบทั้งเวิร์กช็อปทั้งทำการบ้านอะไรแบบอีกเยอะมากๆครับ
หาด้านภาษาก็ไม่ติด
ครับ
ภาษาภาษาเพราะภาษาอีสาน
เราต้องพูดภาษาอีสานด้วย
ภาษาอีสานเหรอครับ
อ่าฮะ
พอเพื่อนอยู่บ้านดอยอีสาน
เอ่อครับมีเพื่อนอยู่บ้านดอยอีสานด้วยแล้วก็ แล้วก็ อ่าเก่งมีเพื่อนอยู่อุบลด้วย ใช่ครับ คือก่อนถ่ายอ่ะเก่งก็โทรไปบอกว่า
เออ
เอ๊ะคือตอนนี้งานหนักแล้วต้องพูดอีสาน
อ่า
ก็เลยแบบ เอ๊ะสำเนียงอีสานสำเนียงอุบลก็จะมีมีความเป็น signature ของเขา
อ่า
พอดีว่าเพื่อนก็เป็นคนอุบลก็เลยโทรคุยแบบเพลินเลย ก็พยายามแบบ ทำให้สำเนียงทำให้โน้ตทุกอย่างมันมันมันลงตัวที่สุดครับ
มันก็ไม่ได้ห่างจากภาษาเหนือเยอะใช่ไหมลูกมันอาจจะแบบเปลี่ยนลูกเอื้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอื้อน
ครับ ก็อาจจะเปลี่ยนนิดนึงครับ
ฝึกฝึกเยอะไหมฝึก
เราใช้เวลากับนานกับมันนานไม่ว่าจะเข้าปากได้ขนาดนี้
ครับ เอ่อใช้เวลานานไหมฝึกเยอะไหมก็เอ่อฝึกประมาณหนึ่งครับใช่ใช่ฝึกฝึก
อ่า
ประมาณเดือนอะไรประมาณนี้ครับ ก็โทรคุยกับเพื่อนเรื่อยๆเพราะว่าเก่งก็มีกลุ่มเพื่อนที่แบบ ที่แบบคุยกันตลอดน้ำพิงก็จะรู้ว่าคุยกันตลอดครับ ใช่ใช่
ตอนนี้คือเข้าปากแล้วพูดได้เลยเรียเลย
อ่าถามว่าเข้าปากไหมก็พอพอพูดได้ครับ แต่แต่ไม่ได้พูดได้ทั้งหมดครับ
แต่พอปล่อย pilot ออกมาก็คือแฟนๆแซวว่าแบบพ่อครู
ใช่ใช่
glam มาก
แกรมเหรอครับ
เออ
ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า character พ่อครูเป็น ถ้าพูดตรงๆก็ติด glam อะครับอ่า
อ่า
เออ
แต่ติด glam ในที่นี้คือเขา ตาค้ำครับ ใช่ก็เลยแบบใส่แว่นดำอ่าทุกคนอาจจะมองว่าติด glam อะไรแบบนี้ แต่เสื้อผ้าสไตลิสต์พี่ๆแบบ เอ่อดีมากๆสำหรับความรู้สึกเก่งนะครับ ก็จะมีความร่วมสมัยอยู่เหมือนกันใช่ครับ
อ่ะโอเคนะ อ่ะฝากผลงานถึงจานรอดจะได้ติดตามกันเมื่อไหร่อะไรยังไงใกล้แล้วใช่ไหมใกล้หรือยัง
อืมจริงๆก็ยังอยู่ใน process ของการ work อีกเยอะมากครับเพราะว่าจริงๆตัวนี้เป็นแค่ pilot แต่ว่าในอีกต่อๆไปก็น่าจะมีอะไรที่ต้องแบบไปทำงานกันครับ ก็คือเราขึ้นว่า soon เนอะก็อยากจะให้ฝากส่งกำลังใจเรื่อยๆเพราะว่าเรื่องนี้มันมันค่อนข้างยากมากจริงๆ เราก็ไม่ได้อยากจะเร่งทำออกมาให้มัน ไม่ดีคืออยาก take time แล้วก็ให้มันออกมาเป็นผลงานที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ สมกับการรอคอยแล้วกันครับ
ปีนี้จะได้ดูกันไหมเอาจริงๆภายในปีนี้จะได้ดูกันไหม
ยังให้คำตอบไม่ได้ครับรอติดตามดีกว่า เราก็จะปล่อยอัปเดตเรื่อยๆ ว่าตอนนี้ process อยู่ในกระบวนการไหนแล้ว
อัน
ใช่ใช
ก็จะปล่อย่มาเรื่อยๆ อย่างช่วงนี้ก็จะมีการเวิร์กช็อปเราก็จะอัพ story ให้พี่ๆได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำการบ้านอยู่นะอย่างเก่งไปฟิตเนสเก่งก็อัพรูปแบบ เล่นฟิตเนสกับเต้บ้างอะไรแบบเนี้ยครับก็พยายามให้พี่ๆได้รู้ว่าตอนนี้ process ของเราไปถึงไหนแล้วครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบ
ครับ insert ก่อนนะ